สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับแอดมินอ้วนน้อยวันนี้นะครับผมมีภาพยนตร์สยองขวัญเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟังครับโดยที่มันจะเป็นเรื่องราวของชายคนหนึ่งที่ถูกปีศาจไล่ล่าอยู่กลางป่าแต่ทันทีที่แสงอาทิตย์สาดส่องมาที่ร่างของปีศาจร่างของมันก็ได้สลายกลายเป็นผุยผงทันทีชายคนนั้นตกใจมากเพราะเขาถูกมันกัดเข้าแล้วเขาจึงรีบหาผ้ามาคลุมร่างแล้วเข้าไปซ่อนตัวอยู่ในกระท่อมเล็กๆท้ายฟาร์มหลังจากนั้นภาพก็ตัดกลับมาที่ครอบครัวแสนอบอุ่นพ่อของสแตนลีย์ได้ชักชวนให้เขาไปเที่ยวกระท่อมท้ายฟาร์มโดยที่พ่อได้บอกกับลูกชายว่าทริปนี้เป็นทริปของผู้ชายล้วนๆและแม่ของสแตนลีย์จะไม่ได้ไปด้วยภาพความจริงได้เผยเห็นว่าแม่ของสแตนลีย์นั้นป่วยหนักเธอกำลังจะตายในอีกไม่ช้าก่อนที่พ่อของสแตนลีย์ที่กำลังเครียดจะคว้าปืนขึ้นมายิงกรอกปากตัวเองตายตามไปหลังจากนั้นสแตนลีย์ก็สะดุ้งตัวตื่นขึ้นจากฝันร้ายในตอนนี้สแตนลีย์ต้องมาอาศัยอยู่กับปู่ที่เป็นคนเจ้าอารมณ์ปู่ได้เดินเข้ามาที่ห้องของเขาและทุบประตูห้องด้วยความเกรี้ยวกราดเมื่อสแตนลีย์เปิดประตูออกไปเขาก็ถูกปู่ด่าชุดใหญ่ปู่ได้บอกสแตนลีย์ว่าตื่นสายขนาดนี้จะไปโรงเรียนได้ยังไงอย่าทำตัวให้มันล้มเหลวนักเหมือนพ่อกับแม่ของแกหลังจากนั้นสแตนลีย์ก็ขี่จักรยานไปโรงเรียนด้วยความอารมณ์เสียแต่เช้าระหว่างทางสแตนลีย์ได้ถูกเพื่อนเกเรขับรถมาเฉี่ยวเขาเขาจึงได้หักหลบจนรถเสียหลักไปชนกับรถของนายอำเภอรองนายอำเภอเดฟได้ตวาดใส่เขาทันทีดูเหมือนว่าสแตนลีย์จะมีคนไม่ชอบขี้หน้าพอสมควรนายอำเภอหญิงได้เข้ามาห้ามพวกเขาเอาไว้แล้วบอกให้สแตนลีย์รีบๆไปโรงเรียนได้แล้วเมื่อไปถึงที่โรงเรียนสแตนลีย์ก็เอาแต่แอบมองร็อกซี่สาวในฝันของเขาที่เคยเป็นเพื่อนกันสมัยยังเด็กสแตนลีย์ได้มองเห็นดอมเมอร์เพื่อนสนิทของเขาที่กำลังถูกแก๊งของมาเบิลรุมแกล้งสแตนลีย์จึงรีบเข้าไปห้ามไว้และมีปัญหาด้วยทั้งสองคนได้ต่อยตีกันและด่ากันไปกันมาด้วยคำหยาบคายก่อนที่ครูจะเข้ามาห้ามสถานการณ์และบอกทุกคนไปเข้าห้องเรียนสแตนลีย์กับดอมที่อารมณ์เสียตั้งแต่เช้าจึงได้พากันโดดเรียนและแอบหนีไปเดินเล่นดอมได้ถามสแตนลีย์ว่าเมื่อไหร่แกจะบอกความในใจให้ร็อกซี่รู้สแตนลีย์ก็เลยบอกว่าเธอเหมือนดอกฟ้าส่วนฉันก็เป็นหมาวัดจนๆคนหนึ่งเท่านั้นร็อกซี่ไม่มีทางหันมาสนใจฉันหรอกพวกเราไปกันไม่ได้แต่ดอมก็ยืนยันว่าสแตนลีย์ควรบอกรักร็อกซี่อย่างน้อยๆจะได้รู้ดำรู้แดงกันไปเลยว่าเธอชอบเขาไหมสแตนลีย์จึงได้บอกดอมว่าเขาไม่อยากพูดเรื่องนี้อีกแล้วเขาบ่ายเบี่ยงจากดอมและขอตัวกลับบ้านก่อนที่ปู่จะอาละวาดบ้านแตกเมื่อเห็นหลานโดดเรียนเมื่อกลับมาถึงบ้านแล้วสแตนลีย์ได้มานั่งดูรูปภาพเก่าๆด้วยความสุขใจก่อนที่ปู่จะด่าเขาว่าถ้าไม่อยากเรียนก็ไปตัดหญ้านู่นไปสแตนลีย์ที่ถูกปู่ไล่ได้เดินออกมาด้วยความหงุดหงิดใจเขาเดินเข้าไปเอาเครื่องตัดหญ้าที่โรงเก็บของและได้พบกับเศษฟางที่ตกอยู่ที่นั่นหลายซี่สแตนลีย์รู้สึกสังหรณ์ใจว่าที่นี่จะต้องเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นแน่ๆก่อนที่เขาจะถอยหลังชนชายแปลกหน้า สแตนลีย์ได้วิ่งหนีออกมาจากโรงเก็บของโดยมีเจ้าไฮหมาของปู่ที่เห่าไม่ยอมหยุดสแตนลีย์ได้ตะโกนบอกชายแปลกหน้าว่าออกมาเดี๋ยวนี้นะถ้าไม่งั้นกูปล่อยหมากัดมึงแน่เมื่อสแตนลีย์ไม่ได้ยินเสียงตอบรับกลับมาเขาจึงได้ปล่อยตัวเจ้าไฮพุ่งเข้าไปในโรงเก็บของสักพักเจ้าไฮก็ร้องออกมาเสียงหลงชายแปลกหน้าที่จัดการฆ่าเจ้าไฮกลับสู่ดาวหมาเรียบร้อยแล้วสแตนลีย์ที่เห็นแบบนั้นจึงวิ่งหน้าตาตื่นเข้ามาในบ้านเขาพยายามควานหาอาวุธเพื่อที่จะมาใช้ป้องกันตัวปู่ที่มองเห็นสแตนลีย์สติแตกจึงได้ถามหลานว่ามึงทำบ้าอะไรของมึงวะไอเด็กเปรตสแตนลีย์จึงได้บอกปู่ว่ามีอาโรคจิตอยู่ในกระท่อมครับปู่มันทำร้ายผมและจัดการฆ่าเจ้าไฮไปแล้วปู่ที่ได้ยินแบบนั้นจึงได้เดินออกมาดูแล้วพบว่าเจ้าไฮกลายเป็นศพไปแล้วปู่นั้นโกรธแค้นมากๆจนเลือดนักรบขึ้นหน้าเขาตะโกนเข้าไปในกระท่อมว่าไม่ว่ามึงจะเป็นตัวอะไรอีกเดี๋ยวมึงได้กลายเป็นศพตามแม่มึงไปแน่ปู่ได้ยินตะโกนด่าอยู่นานแต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับใดๆกลับมาปู่จึงได้ตัดสินใจที่จะบุกเข้าไปข้างในนั้นสแตนลีย์ได้ร้องเตือนปู่ว่าอย่าเข้าไปข้างในมันอันตรายแต่ทว่าด้วยเลือดทหารเก่าปู่ไม่ยอมฟังอะไรทั้งนั้นในท้ายที่สุดแล้วปู่ก็ถูกชายแปลกหน้าเล่นงานสแตนลีย์พยายามดึงตัวปู่เอาไว้แต่ก็สู้แรงของมันไม่ไหวก่อนที่ปู่จะถูกลากตัวหายเข้าไปพร้อมกับเลือดที่ทะลักออกมาสแตนลีย์นั้นช็อกจนทำอะไรไม่ถูกเขาใช้ไม้ขัดประตูและล่ามโซ่เอาไว้เพื่อขังชายแปลกหน้าเอาไว้ในโรงเก็บของของเขาสแตนลีย์นั้นหวาดกลัวแต่ก็ไม่กล้าโทรแจ้งนายอำเภอเขารู้ดีว่าวัยรุ่นที่ปราศจากผู้ปกครองจะต้องถูกส่งตัวไปอยู่ในความดูแลของรัฐสแตนลีย์จึงได้ตัดสินใจเก็บเรื่องนี้เอาไว้เป็นความลับแล้วจัดการตอกไม้ปิดตายกระท่อมเก็บของในเช้าวันรุ่งขึ้นร็อกซี่ได้ขอแยกตัวจากกลุ่มเพื่อมานั่งพูดคุยกับสแตนลีย์แล้วถามเขาว่าเป็นยังไงบ้างเพื่อนๆของร็อกซี่ไม่มีใครชอบขี้หน้าเขาจึงได้พากันเบะปากใส่ร็อกซี่ได้ถามสแตนลีย์ว่าเมื่อวานที่ชกกับมาเบิลเขาบาดเจ็บหรือเปล่าก่อนที่แก๊งของมาเบิลจะเดินผ่านมาพอดีมาเบิลได้พูดแซวร็อกซี่ว่าเขาอยากให้ร็อกซี่ไปติวหนังสือให้เขาบนเตียงเมื่อมาเบิลเดินจากไปแล้วสแตนลีย์จึงได้ถามร็อกซี่ว่าเขาไม่เข้าใจว่าคนดีๆอย่างเธอจะเป็นเพื่อนกับพวกชั่วพวกนี้ทำไมร็อกซี่จึงได้อธิบายว่าการเป็นเพื่อนกับคนพวกนี้ทำให้เธอไม่กลายเป็นเป้าหมายในการถูกแกล้งถึงแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องแต่มันก็สามารถทำให้เธอมีชีวิตอยู่ที่นี่ต่อไปได้แบบที่คนปกติทั่วไปเขาทำกันสแตนลีย์ตั้งใจจะบอกเรื่องของปู่ให้ร็อกซี่ได้รับรู้ก่อนที่เขาจะถูกดอมเข้ามาขัดจังหวะพอดีดอมได้แซวสแตนลีย์ว่าหน้านายเหมือนคนขี้ไม่ออกร็อกซี่จึงรีบลุกเดินหนีไปเมื่อเห็นเพื่อนของสแตนลีย์มาแล้วสแตนลีย์ที่กำลังอารมณ์ไม่ดีจึงได้ตวาดใส่ดอมแล้วบอกว่าดอมมาขัดจังหวะเขากับร็อกซี่ตกเย็นวันนั้นดอมจึงได้เดินกลับบ้านคนเดียวก่อนที่แก๊งของมาเบิลจะขับรถตามมาแล้วแซวเขาว่าเด็กชายดอมทะเลาะกับเด็กชายสแตนลีย์เหรอจ๊ะงอนกันเป็นพ่อแก่แม่งอนเลยนะสักวันหนึ่งพวกกูคิดว่าพวกมึงคงได้เอากันเองแน่ดอมที่ได้ยินแบบนั้นจึงได้ระเบิดอารมณ์ใส่พวกของมาเบิลแล้วด่ามาเบิลว่ารีบๆไปตายซะไอ้แม่ย้อยพวกพวกของมาเบิลจะได้รุมกระทืบดอมจนร้องเอ๋ง ทางด้านของสแตนลีย์นั้นเขาก็พยายามหาทางกำจัดคนที่อยู่ในกระท่อม ซึ่งตอนนี้มันพยายามจะพังประตูออกมาข้างนอกให้ได้ ปีศาจข้างในนั้นได้พังประตูออกมาบีบคอสแตนลีย์ มันพยายามลากตัวสแตนลีย์เข้าไปกินข้างในกระท่อม ก่อนที่แสงแดดจะสาดส่องเข้ามาช่วยชีวิตสแตนลีย์เอาไว้ ทันทีที่ปีศาจได้สัมผัสกับแสงแดด มันจึงปล่อยตัวสแตนลีย์และหนีกลับไปซ่อนตัวในกระท่อมตามเดิม ทางด้านของดอมก็เดินมาโวยวายสแตนลีย์ที่บ้าน โดยดอมได้บอกกับสแตนลีย์ว่าเป็นเพราะมึงแท้ๆ พวกมันเลยมารุมกระทืบกูอยู่คนเดียวเนี่ย แทนที่จะมาช่วยกันหารคนละครึ่งเหมือนแต่ก่อน สแตนลีย์ที่ยังไม่ว่างคุยตอนนี้จึงได้บอกดอมว่ากลับบ้านไปก่อนเดี๋ยวเขาจะตามไป ดอมจึงได้บอกสแตนลีย์ว่าอีกแล้วเหรอวะ มึงเป็นบ้าอะไรก็บอกมาดีๆสิโว้ย สแตนลีย์จึงได้ยอมรับสารภาพความจริงว่ามีปีศาจซ่อนตัวอยู่ในกระท่อมของเขา ดอมจึงได้บอกเพื่อนว่าเพลาๆบ้างนะกาวมึงอะสแตนลีย์จึงบอกดอมว่าเขาพิสูจน์ได้ แต่ตอนนี้ฟ้าใกล้จะมืดแล้ว พวกเราจำเป็นต้องซ่อมรอยแตกนั่นก่อนไม่งั้นพวกเราตายแน่ ดอมได้ยินเสียงของปีศาจเรียกชื่อตัวเองอยู่ภายในนั้น เขาจึงเผลอเดินเข้าไปใกล้โดยที่ไม่รู้ตัว ทันใดนั้นปีศาจก็ได้โผล่ออกมาและพยายามจะคว้าตัวดอมเอาไว้ ก่อนที่สแตนลีย์จะเอาแผ่นไม้กับตะปูมาปิดรอยแตก ดอมได้บอกกับสแตนลีย์ว่าเขามีแผนการเด็ดๆ ในการจัดการกับพวกมาเบิลแล้ว เราจะล่อพวกมันมาที่นี่และให้ปีศาจกินพวกมันซะ สแตนลีย์จึงได้บอกดอมว่ามึงจะบ้าเหรอ กูยอมรับว่าพวกเราโดนมันแกล้งทุกวัน แต่มันต้องถึงขนาดฆ่าแกล้งกันเลยเหรอวะ สแตนลีย์ให้ดอมรับปากว่าจะไม่บอกเรื่องนี้กับใคร ในระหว่างที่เขาจะหาทางจัดการกับปีศาจตัวนี้ สแตนลีย์ได้บอกดอมว่าห้ามล่อใครมาให้ปีศาจกินที่นี่ ซึ่งดอมก็รับปากไปแบบส่งๆ แต่ก็แอบคิดแผนการเอาไว้ในใจ สแตนลีย์ได้มานั่งดูสารคดีเกี่ยวกับการฆ่าแวมไพร์ โดยสรุปออกมาได้ว่าวิธีการฆ่าแวมไพร์นั้น จะมีด้วยกันสามวิธีหนึ่งก็คือการใช้แสงแดดแผดเผาร่างกายของมัน สองคือการปักหมุดเข้าไปที่หัวใจ และวิธีการสุดท้ายก็คือการแยกหัวกับตัวของมันออกจากกัน สแตนลีย์นั้นคิดมากและเก็บเรื่องราวของปีศาจร้ายเอาไปฝันร้าย ก่อนที่เช้าวันต่อมาเขาจะจัดการเจาะรูไปทั่วกระท่อม สแตนลีย์ได้บอกกับปีศาจว่ากูเอามึงตายแน่ ก่อนที่นายอำเภอจะแวะมาถามเรื่องปู่กับสแตนลีย์ นายอำเภอได้บอกสแตนลีย์ว่า เพื่อนบ้านที่มีชื่อว่าเบนได้หายตัวไปสองสามวันแล้ว เมียของเขาได้บอกกับนายอำเภอว่า ครั้งล่าสุดที่เธอเห็นเบน ก็คือตอนที่เบนกำลังมีปัญหาอยู่กับปู่ของสแตนลีย์ สแตนลีย์จึงได้บอกนายอำเภอว่าปู่ไม่อยู่บ้าน และเขาเองก็ไม่เคยรู้จักเบนด้วย นายอำเภอจึงได้อาสาจะไปส่งสแตนลีย์ที่โรงเรียน ก่อนที่เธอจะได้เห็นไม้เท้าของปู่ตกอยู่ในบ้าน นายอำเภอเริ่มสังหรณ์ใจไม่ดีว่าสแตนลีย์นั้นอาจจะกำลังปกปิดอะไรบางอย่างอยู่ เมื่อสแตนลีย์มาถึงที่โรงเรียน เขาก็ได้เห็นมาเบิลที่พยายามจะลวนลามล็อกซี่ สแตนลีย์จึงพุ่งเข้าไปชกหน้ามาเบิลจนเลือดกบปาก ครูที่เห็นเหตุการณ์ได้เข้ามาห้ามสถานการณ์เอาไว้ ก่อนที่จะบอกให้สแตนลีย์ไปตามตัวปู่มาพบ สแตนลีย์จึงได้บอกครูว่าตอนนี้ปู่ไม่อยู่บ้าน ครูจึงได้บอกสแตนลีย์ว่าถ้าเธอไม่ไปตามก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันจะส่งนายอำเภอไปตามให้แทน เมื่อรู้ว่านายอำเภอกำลังจะบุกไปที่บ้านของปู่ สแตนลีย์จึงได้รีบเอาเรื่องนี้มาบอกกับดอม หลังจากนั้นเขาก็รีบสับตีนแตกวิ่งกลับบ้านทันที แต่ทุกอย่างก็สายเกินไปเมื่อนายอำเภอมาถึงบ้านของปู่แล้ว เธอได้ยินเสียงอะไรบางอย่างที่ดังมาจากข้างในกระท่อม นายอำเภอจึงคิดว่าสแตนลีย์ทำการทรมานปู่ ด้วยการขังปู่เอาไว้ในกระท่อมเพื่อทำให้เขาอดตาย นายอำเภอจึงได้จัดการปลดโซ่ออก สแตนลีย์ที่ตามมาทันเวลาจึงได้บอกนายอำเภอว่าอย่าเปิดประตูนะ แต่ทว่านายอำเภอก็ไม่ยอมฟังและบอกให้เขาหมอบลงไป ทันทีที่นายอำเภอเปิดประตูออก ปีศาจก็ได้พุ่งเข้ามางับคอของเธอ มันลากตัวนายอำเภอหายเข้าไปในกระท่อมแล้วทิ้งไว้แต่แขนข้างเดียว สแตนลีย์ที่เห็นเหตุการณ์ถึงกับตกตะลึงที่นายอำเภอถูกฆ่าตายไปแล้ว มาเบิลที่โกรธแค้นสแตนลีย์ได้ตามมาเล่นงานเขาถึงที่บ้าน สแตนลีย์ไม่ยอมสู้กลับและพยายามบอกมาเบิลว่าให้ไปจากที่นี่ซะ แต่ทว่ามาเบิลก็ไม่ยอมฟังและเล่นงานสแตนลีย์จนน่วม ดอมได้ยิงปืนขู่ขึ้นฟ้าและบอกมาเบิลว่าหยุดเดี๋ยวนี้ไอ้เวรไหนมึงลองกระทืบเพื่อนกูมาอีกรอบสิ ดูซิว่าครั้งนี้มึงจะถูกกูยิงตรงไหน สแตนลีย์จึงได้บอกกับดอมว่าพอแล้วปล่อยมันไปซะ ดอมจึงได้ชี้ปืนไปทางเพื่อนและบอกว่ามึงไม่ต้องพูด ดอมได้บอกกับมาเบิลว่าถึงเวลาสะสางแค้นของพวกเราแล้ว กูจะไม่ยิงมึงถ้ามึงยอมเข้าไปในกระท่อมแต่โดยดี มาเบิลที่ได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับงงไปไก่ตาแตก มันตกปากรับคำดอมแต่โดยดี อย่างน้อยๆยังไงมันก็ดีกว่าถูกดอมยิงตาย มาเบิลได้ถูกต้อนให้เดินไปที่กระท่อม ก่อนที่มันจะได้เห็นแขนของนายอำเภอที่ตกอยู่ที่หน้ากระท่อม มาเบิลได้ร้องเสียงหลงว่านี่มันแขนคนนี่หว่า สแตนลีย์ได้ขอร้องกับดอมว่าอย่าทำแบบนี้เลย แต่ทว่าดอมก็บอกมาเบิลว่าเดินเข้าไปสิเพื่อน มาเบิลที่ไม่อยากตายจึงจำใจต้องเดินเข้าไป ก่อนที่มันจะถูกปีศาจที่อยู่ข้างในนั้นเล่นงานจนร้องโหยหวน สแตนลีย์ได้ด่าดอมว่ามึงบ้าไปแล้ว เมื่อกี้นี้มึงเพิ่งจะฆ่าคนตายรู้เอาไว้ซะด้วย ทั้งสองคนได้ทะเลาะกันเป็นการใหญ่ ก่อนที่ดอมจะใช้ปืนฟาดหัวของสแตนลีย์จนสลบไป สแตนลีย์ได้สติกลับคืนมาเมื่อร็อกซี่มาปลุกเขา เขาพบว่าประตูกระท่อมได้ถูกเปิดออก สแตนลีย์จึงบอกให้ร็อกซี่คอยอยู่ด้านนอกและเดินเข้าไปสำรวจข้างใน สแตนลีย์ถือไม้แหลมเข้าไปในนั้นด้วยความหวาดกลัว เขาตะโกนเรียกเบนหรือปีศาจร้ายตัวนั้น แต่กลับกลายเป็นดอมที่กลายร่างเป็นปีศาจไปแล้วได้โผล่ออกมา สแตนลีย์จึงได้บอกดอมว่ากูเองเพื่อน แต่ทว่าดอมนั้นก็ไม่ยอมฟังและพุ่งเข้ามาจู่โจมสแตนลีย์ มันพยายามกัดคอสแตนลีย์เพื่อเปลี่ยนให้เขากลายเป็นปีศาจร้าย สแตนลีย์จึงได้ใช้ไม้แทงทะลุท้องของมัน แล้วลากตัวดอมออกมาให้ถูกกับแสงแดด ร่างกายของดอมได้ถูกแสงแดดแผดเผาจนสลบไป ร็อกซี่ได้โผล่เข้ามากอดสแตนลีย์และถามเขาว่าเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นที่นี่ ดอมที่ได้สติกลับคืนมาจึงพุ่งเข้ามาหาสแตนลีย์ เขาขอโทษสแตนลีย์และบอกว่าเขาควบคุมตัวเองไม่ได้ สแตนลีย์จึงได้หาผ้ามาคลุมให้กับเพื่อน เขาได้บอกกับร็อกซี่ว่าเดี๋ยวเขาจะเล่าทุกอย่างให้ฟัง แต่ก่อนหน้านั้นร็อกซี่จำเป็นต้องช่วยเขาก่อนเดี๋ยวจะไม่ทัน หลังจากนั้นทั้งสองคนก็ช่วยกันแบกร่างของดอมเข้าไปในกระท่อม พวกเขาช่วยกันตีปิดประตูหน้าต่างทุกบาน หลังจากนั้นก็เหลาไม้แหลมเพื่อใช้ป้องกันตัว สแตนลีย์เล่าเรื่องราวทุกอย่างให้ร็อกซี่ฟัง แล้วบอกให้เธอไปจากที่นี่ซะเธอไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง แต่ร็อกซี่ก็บอกสแตนลีย์ว่าเธออยากช่วยเขา กลางดึกคืนนั้นพิทเพื่อนสนิทของมาเบิลได้บุกมาที่บ้านของสแตนลีย์เพื่อตามหาตัวเพื่อน ทั้งร็อกซี่กับสแตนลีย์จึงได้บอกพิทว่าที่นี่อันตรายมาก แต่ทว่าพิทนั้นก็ไม่ยอมฟังและพยายามตะโกนเรียกมาเบิลเพื่อนที่มาด้วยกันกับพิทแอบย่องเข้าไปสำรวจที่กระท่อม ก่อนที่มันจะถูกปีศาจที่อยู่ข้างในนั้นเล่นงานจนเลือดพุ่งกระฉูด พิทที่ได้เห็นภาพแบบนั้นจึงได้ตกใจร้องเสียงหลง ก่อนที่ร็อกซี่จะลากตัวมันเข้ามาในบ้าน พิทจึงได้ถามทุกคนว่านั่นมันตัวบ้าอะไรวะ ทุกคนจึงไม่อธิบายอะไรและบอกกับพิทว่าอยู่ที่นี่เราปลอดภัย เพราะพวกเราปิดตายหน้าต่างทุกบานหมดแล้ว เว้นก็เสียแต่ที่ห้องใต้หลังคา พูดยังไม่ทันขาดคำปีศาจก็ได้บุกเข้ามาในบ้าน ผ่านทางช่องใต้หลังคาที่พวกเขาลืมเปิดทิ้งเอาไว้ มันได้จัดการดับไฟไปทั่วทั้งบ้าน สแตนลีย์จึงได้บอกทุกคนว่าพวกเราจะต้องฆ่ามัน ทั้งสามคนจึงได้เกาะกลุ่มขึ้นไปบนบ้าน พวกเขาได้คว้าอาวุธแล้วแยกย้ายกันสำรวจตามห้อง สแตนลีย์นั้นได้เจอเข้ากับปืนของปู่ ส่วนพิทก็ได้เผชิญหน้ากับดอมและถูกจับฉีกร่าง ทางด้านของร็อกซี่นั้นเธอก็ได้ถูกปีศาจเบน จิกหัวเธอและลากตัวไปจนกรีดลั่น สแตนลีย์ได้จัดการใส่กระสุนปืน แล้ววิ่งมายิงร่างของดอมจนกระจุย หลังจากนั้นเขาก็วิ่งไล่ตามปีศาจไปเพื่อช่วยเหลือร็อกซี่ สแตนลีย์ลั่นไกใส่เบนแบบเต็มๆแต่มันไม่เป็นอะไรเลย ปีศาจได้โจมตีกลับใส่สแตนลีย์จนทำให้ปืนหลุดออกจากมือ สแตนลีย์จึงได้คว้าขวานขึ้นมาสับร่างของมัน ปีศาจเบนที่อยู่มานานแข็งแกร่งมาก มันทรงพลังเพราะได้กินคนไปหลายคน ร็อกซี่ได้คว้าปืนขึ้นมายิงใส่หัวมันแต่มันไม่เป็นอะไรเลย สแตนลีย์จึงได้ใช้มีดปาไปที่หัวของมัน แต่ทว่าปีศาจเบนนั้นก็หลบได้ จนมีดไปปักถูกร็อกซี่แบบเต็มๆ มันได้พุ่งเข้ามาบีบคอของสแตนลีย์และตั้งใจจะฆ่าให้ตาย ร็อกซี่จึงฉวยโอกาสนั้นคว้าขวานขึ้นมา แล้วสับเข้าไปที่คอของปีศาจจนขาดกระเด็น หลังจากนั้นทั้งสองคนก็ช่วยกันลากร่างของปีศาจเอามาจุดไฟเผาไปพร้อมกับกระท่อม ก็เป็นอันจบภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ เป็นภาพยนตร์สยองขวัญฟอร์มเล็กที่มีพล็อตเรื่องค่อนข้างน่าสนใจ เรื่องราวเกี่ยวกับวัยรุ่นที่มีปมปัญหาในชีวิต และมักจะถูกกลั่นแกล้งจากผู้คนในสังคม ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนที่โรงเรียน คุณครูและรวมไปถึงคนในครอบครัว จนกระทั่งวันหนึ่งที่เขาได้มาพบปีศาจกินคนที่ซ่อนตัวอยู่ในกระท่อมบ้านของเขา ซึ่งเรื่องราวทุกอย่างมันควรจะเป็นอะไรที่พีคมากกว่านี้ ยกตัวอย่างเช่นชายหนุ่มคนนั้นได้หลอกล่อเพื่อนๆที่แกล้งเขามาให้ปีศาจกิน หรือคิดที่จะใช้ปีศาจตัวนั้นทำเรื่องที่เลวร้าย แต่กลับกลายเป็นว่าหนังทำให้สแตนลีย์กลายเป็นคนดีซะอย่างนั้น ทั้งๆที่หนังพยายามยัดเยียดให้เขาเป็นคนที่มีปมมากที่สุดในเรื่อง แถมตัวหนังยังเปิดฉากมาซะหดหู่เลย โดยการให้แม่ของเขาป่วยตายและพ่อฆ่าตัวตาย ซึ่งถ้าหนังไม่เอาจุดนี้มาเล่นและเปิดฉากแบบนี้ทำเพื่อ หรือหนังพยายามจะสอนคนดูว่าถึงแม้ว่าเราจะเกิดขึ้นมาในสังคมที่เลวร้าย แต่เราก็ไม่จำเป็นต้องเลวร้ายไปตามสังคมก็ได้ ซึ่งถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงๆ แสดงว่าหนังสอบตกในเรื่องความสยองขวัญ เพราะว่าเรื่องราวของมันไปไม่สุดสักทาง ดูแล้วก็แอบเสียดายที่หนังน่าจะโหดกว่านี้ได้อีกเยอะ กลับกลายเป็นหนังสยองขวัญเด็กดีไปซะได้ ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับคลิปเล่าภาพยนตร์เรื่อง